ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด Grammar วัน บี ของนักเรียนในหนังสือเรียน Spark วันนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่ สอง กันก่อนนะคะ Match A to B then complete the sentence use ใช้ ก็คือให้เรา match ก็คือจับคู่ A กับ B คอลัมน์ A กับคอลัมน์ B นะคะ จับคู่กันก่อน จับคู่เสร็จแล้วทำยังไง then complete the sentence ก็คือจากนั้นก็ทำประโยคให้สมบูรณ์นะคะ โดยใช้ verb to be รูปย่อที่เขาให้มา หก ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งรูปย่อแถวบนก็จะเป็นประโยคบอกเล่า ส่วนรูปย่อแถวที่ สอง ก็คือรูปย่อประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ซึ่งเขาทำเสร็จแล้ว หนึ่ง ข้อ ข้อแรกค่ะคือปีเตอร์ค่ะอ่ะทำไมปีเตอร์ผู้ชายคนเดียว วิธีจับคู่ก็คือสรรพนามที่แทนผู้ชายคนเดียวก็คือคำว่าอะไร he เพราะฉะนั้นข้อที่ หนึ่ง จึงตอบข้อ D ค่ะอ่ะเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ คอลัมน์ A เนี่ยครูรินจะให้เป็นคอลัมน์ที่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เพราะว่ามันจะต้องตรงกันข้ามกับคอลัมน์ B คอลัมน์ B จะต้องเป็นโครงสร้างของประโยคบอกเล่า ดังนั้นเมื่อเราจับคู่เสร็จแล้วเราก็มาทำว่าปีเตอร์คนเดียวจะใช้ am not isn't หรือ aren't เราเรียนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปีเตอร์คนเดียวเราต้องใช้คำว่าอะไรคะอ่า isn't ค่ะ จากนั้นเมื่อมันตรงกันข้ามกัน isn't จับคู่กันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราต้องตอบประโยคบอกเล่าของเขาคืออะไรคะ apostrophe s ตัวเดียว ตัวย่อนั่นเองค่ะอ่า Peter isn't sixteen years old he's eighteen ปีเตอร์ไม่ได้อายุ สิบหก ปี เขาอายุ สิบแปด ปีนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูของนักเรียนเลยค่ะ เฉลยเลยนะคะ ข้อที่ สอง ดูที่ประธานค่ะ ตีน่าค่ะ ตีน่าเป็นผู้หญิงคนเดียว สรรพนามนี้แทนตีน่าก็คือข้อไหนคะอ่าข้อที่สี่ข้อ C ค่ะ she ต่อไปมาดูก่อนข้อที่ สาม จับคู่ให้เสร็จก่อน they พวกเขา พวกเขาก็ต้องคู่เหมือนกันค่ะ ก็คือสรรพนาม they ก็คือข้อ B ต่อไปข้อ สี่ New York ชื่อเมืองค่ะ เป็นชื่อของเมือง เมืองเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต มันเป็นสถานที่ ดังนั้นสรรพนามที่แทนชื่อเมืองคืออะไรคะ it อ่า ข้อ A ต่อไปข้อที่ ห้า ค่ะ we พวกเรา เหมือนเดิมค่ะ we ก็ต้องคู่กับ we ต่อไปข้อสุดท้าย I I ฉัน I ก็ต้องคู่กับ I พอเราจับคู่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ คอลัมน์ A จะเป็นคอลัมน์ที่เป็นประโยคปฏิเสธว่ามันไม่ใช่นะ เราก็มาทำเลยค่ะ ตีน่าคนเดียวค่ะ ตีน่าเนี่ยเราต้องใช้อะไรคะ isn't นะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์เราใช้ isn't they พวกเขาหลายคนเราใช้อะไรคะ อ่า sorry เรามาเฉลยจับคู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้น isn't ก็คือนี่ไงคะ จับคู่ให้เราแล้ว ช่อง B ก็ต้องเป็นประโยค verb to be ในรูปแบบของบอกเล่าก็คือ apostrophe s นะคะ ต่อไปข้อ สาม ค่ะ they พวกเขาหลายคนต้องใช้อะไรคะ aren't อ่ะ ตรงกันข้ามกันอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นประโยคบอกเล่าก็คืออะไรนั่นเอง ตัวย่อนะคะอ่า re ต่อไปข้อที่ สี่ ค่ะ New York ชื่อเมืองค่ะ เมืองอ่าชื่อเมืองเมืองเดียวก็คือใช้อะไรคะอ่า isn't นะคะ เป็นรูปประโยคปฏิเสธนะคะของเอกพจน์ แต่เป็นไงคะ ข้อนี้มันจับคู่กับ A อ่าเราใช้ isn't ใช่ไหม ตรงนี้ก็เหลืออะไร apostrophe s ค่ะ ต่อไปข้อที่ ห้า ค่ะ we พวกเรา พวกเราหลายคนก็ aren't เช่นเดียวกันค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ we จับคู่กับอะไรคะ F อ่าก็ใช้ re นะคะ และข้อสุดท้ายคือข้อ หก ค่ะ e อ่าข้อประธานเป็น I I ใช้กับอะไรได้เท่านั้น ประโยคปฏิเสธก็คือ am แล้วก็ใส่คำว่า not อ่านว่า am not นะคะ จากนั้นอีกด้านหนึ่งเป็นประโยคบอกเล่าก็คือตัวอะไรตัวเดียวนั่นเอง am อ่ะทีนี้เรามาดูความหมายนิดนึงนะคะ ตั้งแต่ข้อที่ สอง ค่ะ Tina isn't from Mexico. She is from Spain. ตีน่าไม่ได้มาจากประเทศเม็กซิโก เธอมาจากประเทศสเปน Number three. They aren't Scottish. They're French. พวกเขาไม่ใช่ชาวสกอตแลนด์ พวกเขาเป็นชาวฝรั่งเศส Number four. New York isn't in Scotland. It's in the U S A. New York ไม่ได้อยู่ในประเทศสกอตแลนด์ มันอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา Number five. We aren't in year nine. We are we are in year eight. พวกเราไม่ได้อยู่ชั้นปีที่ เก้า พวกเราอยู่ชั้นปีที่ แปด และข้อสุดท้ายค่ะ I'm not Italian. I'm Greek. ฉันไม่ใช่ชาวอิตาลี ฉันเป็นชาวกรีกนั่นเองค่ะ ต่อไปดูข้อ ห้า นะคะ ข้อ ห้า Complete the questions, then write answers. ทำคำถามให้สมบูรณ์ จากนั้น write เขียนคำตอบลงไปด้วยนะคะ คำถามก็คือด้านนี้จะเป็นให้นักเรียนตั้งคำถามนะคะ โดยใช้ verb to be เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งเขาก็มีตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนดูอยู่แล้วด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ อ่ะ มาดูเลยค่ะ ข้อที่ สอง ประธานเป็น you ค่ะ นี่ไงคะ you ใช้อะไร you ก็ใช้ are. Are you eleven years old? You ใช้ are แล้วเวลาตอบถาม you ตอบอะไร ถาม you จริงๆ แล้วถาม you ต้องตอบ I นะเขาถามคุณ คุณอายุ สิบเอ็ด ปีใช่ไหม ตอบว่า No, I'm not. No, I'm not นั่นเองค่ะ ถาม you ต้องตอบ I นะคะ ต่อไปข้อที่ สาม ประธานเป็น she เห็นไหมคะ she คนเดียว ตั้งคำถามข้างหน้าต้องใช้อะไร is. Is she from Turkey? Is she from Turkey? เธอมาจากประเทศตุรกีใช่ไหม Yes, she is.
ใช่ เธอมาจากตุรกีตอบสั้นๆค่ะ ถ้าตอบ yes ก็คือ ก็ดูตัวอย่างด้านซ้ายมือของเราได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ Yes she is ถ้าตอบ no ก็ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ ดูที่ประธานเป็นหลักค่ะ You and Mary คุณและ Mary สองคน สองคนเห็นไหม ถ้าสองคนปุ๊บ เกินหนึ่งคนแล้วเราต้องใช้อะไรคะ อ่า เราต้องใช้ are Are you and Mary in year eight? Are you and Mary in year eight? คุณและ Mary อยู่ชั้นปีที่ แปด ใช่ไหม เขาตอบว่า no ทีนี้เราสองคนก็คือพวกอะไรคะ มีตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้อง คุณกับแมรี่อยู่ชั้นปีที่ แปด ใช่ไหม พวกเราภาษาอังกฤษคืออะไร we นั่นเองค่ะ ตอบ no we aren't ต่อไปข้อที่ ห้า ค่ะ ประธานเป็น he คนเดียวแน่นอนคนเดียวใช้อะไร is Is he American? Is he American? ตอบ No he isn't. No he isn't นะคะ ดูตรงนี้เลยค่ะ นะคะ เห็นไหม เห็นไหม เวลาตอบ yes he is no he isn't เอามาจากด้านซ้ายมือของนักเรียนเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปดู grammar วัน บี ซิก Look at the picture ask and answer question Look ก็คือมอง มองไปที่ภาพ ถามและตอบคำถาม อ่า นักเรียนมองภาพนะ ภาพแรกคือเด็กผู้ชายถือธงชาติอะไรเนี่ย อันนี้คือประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะ เขียว ขาว แดง เด็กผู้ชายคนนี้มาริโออายุ แปด ปี ส่วนภาพต่อมาด้านหลังเขาเป็นธงชาติประเทศสหรัฐอเมริกา สองคนนี้ชื่อจอห์นแอนด์บ๊อบอายุ สี่สิบ ปีเท่ากัน และภาพสุดท้ายเป็นเด็กผู้หญิงถือธงชาติของอ่า the ยู เค นะคะ ก็คือสหราชอาณาจักรอังกฤษ ชื่อมอลลี่อายุ สิบสาม ปีค่ะ ทีนี้ทำยังไงนะคะ ให้เราดูตัวอย่างข้อแรก ข้อ หนึ่ง Mario eight อ่า อันนี้นะคะ Mario eight ให้มาแค่ชื่อกับอายุ ให้เราตั้งคำถามว่า Mario อายุ แปด ปีใช่ไหมอ่า การตั้งคำถามก็ขึ้นต้นด้วย verb to be is am are คนเดียวเราก็ใช้ is Is Mario eight years old? Is Mario eight years old? เห็นไหมคะ Is ตามด้วยประธานก็คือ Mario ตามด้วยอายุ อายุอย่าลืมใส่คำว่า years old ให้เขาด้วยนะคะ แล้วเราก็ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ แปด ปี ใช่ ก็ตอบว่า yes he is ข้อที่ สอง ค่ะ ให้มา Mario กับ Italy Mario Italy เป็นชื่อประเทศค่ะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วธงชาติ ประเทศนี้คือประเทศอิตาลีใช่แน่นอน นักเรียนก็ตั้งคำถามว่า อันนี้เฉลยแล้วนะคะ Is Mario from Italy? Is Mario from Italy? Mario มาจากอิตาลีใช่ไหมนะคะ ถ้าใครผิดก็แก้เลยนะคะ แก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่า เห็นไหม verb to be ประธาน from มาจาก แล้วก็คำที่เขาให้มา ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes he is ต่อไปข้อที่ สาม ค่ะ ให้มาชื่อสองคนนี้ John and Bob แล้วก็ slash British British ก็คือชาวอังกฤษใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องตั้งคำถามว่า จอห์นกับบ๊อบเป็นชาวอังกฤษใช่ไหม อ่าสองคนก็ต้องขึ้นต้นด้วยอะไร are เห็นไหมคะครูใช้ are John and Bob British ถ้าเป็นสัญชาติไม่ต้องมีคำว่า from นะคะนักเรียนก็คือ ตามโจทย์ให้มาเลย verb to be ข้างหน้าตามด้วยประธานชื่อคน แล้วก็คำที่เขาให้มาคือสัญชาติ British Are John and Bob British สองคนนี้เป็นชาวอังกฤษใช่ไหมอ่าด้านหลังเป็นธงชาติสหรัฐ แสดงว่าไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่ก็ต้องตอบว่า no สองคนพวกเขาใช้ they no they aren't no they aren't อ่ะต่อไปข้อที่ สี่ เลยค่ะ John and Bob เขาให้มา forty years old อายุ สี่สิบ ปี เธอต้องตั้งคำถามว่าสองคนนี้อายุ สี่สิบ ปีใช่ไหม แน่นอน อ่ะ ข้อที่ สี่ สองคนข้างหน้าใช้ Are John and Bob forty years old เห็นไหมคะ อ่า ก็แค่เพิ่ม verb to be เข้าไปแล้วตามด้วยประธานแล้วก็อายุนะคะ ก็อย่าลืมเครื่องหมาย question mark ตอบ สี่สิบ ปีแน่นอน เพราะว่าในกรอบรูปเขาคือ สี่สิบ ปี ถ้าใช่ ให้นักเรียนตอบว่า yes they are yes they are ต่อไปข้อที่ ห้า เลยนะคะ อ่ะ ข้อที่ ห้า ก็จะไหนครูลินก็เฉลยเร็วนะ ข้อที่ ห้า ให้มาคือ Molly thirteen years old ใช่ไหม ผู้หญิงคนเดียว แน่นอนถ้าเป็นคนเดียว verb to be ที่ใช้คือ is Is Molly thirteen years old Is Molly thirteen years old Molly เนี่ยอายุ สิบสาม ปีใช่หรือไม่นะการตั้งคำถามเห็นไหม เพียงแค่เราเติม verb to be ข้างหน้า เอาคำที่เขาให้มา แล้วก็ใส่ question mark ถ้าใช่ อ่า พอดีว่าใช่ เห็นไหมภาพที่เขา สิบสาม ปี ตอบว่า yes she is yes she is และต่อไปข้อสุดท้าย from China อันนี้ต้องเป็นประเทศแน่นอน ถ้ามีคำว่า from ก็ต้องเป็นสถานที่ เราต้องตั้งคำถามว่า Molly มาจากประเทศจีนใช่ไหม อ่า กลายเป็น is Molly from China Is Molly from China ตอบ เขาไม่ได้ถือธงชาติประเทศจีน แต่เขาถือธงชาติของสหราชอาณาจักรอังกฤษ ให้เราตอบว่าอะไรคะ No she isn't No she isn't อ่ะสำหรับตรงนี้นะคะ เฉลยไปเรียบร้อยแล้ว ใครไม่ทันย้อนกลับมาดูคลิปได้นะคะอ่ะจดคำตอบลงไปให้ถูกต้องให้เรียบร้อยนะ สังเกตว่าเวลาคำถามขึ้นต้นด้วยอะไรคำตอบก็จะลงท้ายด้วยอันนั้นอย่างเช่น ขึ้นต้นด้วย is ก็ลงท้ายด้วย is ขึ้นต้นด้วย are ก็ลงท้ายด้วย are หรือ aren't ถ้าเป็นปฏิเสธนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ อ่ะต่อไปเป็นหน้า สิบสาม นะคะ เป็นเรื่องของ subject pronouns แล้วก็ object pronouns นะคะ ซึ่งก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธาน และคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ อันนี้ก็เฉลยให้แล้วนะคะ ต่อไปมาดูนะคะในส่วนของข้อ แปด นะคะอ่าข้อ แปด ของเราก็คือให้แทนค่าคำสรรพนามนะคะ ที่มันเป็นชื่อที่เขาให้มานะคะ อย่างเช่นลินดานะคะ ใช้ she อ่ะข้อที่ สอง ค่ะ ข้อที่ สอง Tom and Lynn โดนมองเป็นกรรม ตอบ them พวกเขา ส่วนประโยคที่ สอง ค่ะ Tom and Lynn are in year nine สองคน เก้า ปีค่ะ ทำหน้าที่เป็นประธานอยู่หน้า are ใช้ they ค่ะ ข้อที่ สาม How old are Bill and Sue ข้อนี้อย่าสับสนนะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถาม ถ้าบางคนเห็นอาจจะคิดว่าเป็นกรรมเนาะ เพราะว่าแต่ถ้าเราแปลกลับกัน บิลกับซูอายุเท่าไหร่ สองคนทำหน้าที่เป็นประธานของโจทย์ ดังนั้นข้อนี้ตอบ they พวกเขา ส่วนข้อที่ สี่ ค่ะ Jim and I are from London Jim และฉันมาจากกรุงลอนดอน มีฉันเข้าไปเกี่ยวข้องแสดงว่าเป็นพวกเรา อยู่หน้า are เป็นประธานใช้ we ค่ะ แล้วข้อต่อไป look at Steve มองไปที่ Steve Steve โดนมองทำหน้าที่เป็นกรรม ผู้ชายคนเดียวก็คืออะไร him ต่อไป Steve is from Mexico Steve มาจากประเทศเม็กซิโก Steve ทำหน้าที่เป็นประธาน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ he ค่ะ ต่อไปค่ะเฉลยเรื่องของ question word นะคะคำที่ใช้แสดงคำถามนะคะ who ใช้กับคนเท่านั้น อย่างเช่นข้อนี้เขาตอบ Mary ชื่อคนนะ ใช้ who ข้อที่ สอง ค่ะ the ยู เอส เอ ชื่อของประเทศเป็นสถานที่ก็ต้อง where where she from ตอบ the ยู เอส เอ ข้อที่ สาม ค่ะ ตอบมาเป็นตัวเลขค่ะคำตอบเขาตอบเป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่า how old is she เธออายุเท่าไหร่ ข้อที่ สี่ ค่ะ her favorite subject ตอบคำว่า art ศิลปะ เพราะฉะนั้นข้อที่ สี่ เขาใช้ what จะเป็นคำถามโดยทั่วๆไป วิชาอะไรที่เธอชอบมากที่สุดนะคะ ศิลปะ และข้อสุดท้าย her birthday วันเกิดของเธอคือเมื่อไหร่ ถ้าถามเป็นช่วงของเวลาการตอบชื่อเดือนอย่างเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่า เป็นชื่อเดือน หรือจะเป็นชื่อ อ่า วันอะไรก็แล้วแต่ให้เราใช้ when นะคะ ข้อนี้ ต่อไปเด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอการพูดแนะนำตัวเองให้ด้วยนะคะ อ่า ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เพิ่มเติมนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าคลิปวิดีโอมาจากตรงไหนก็คืออยู่ในข้อ เจ็ด วัน เอ นั่นเองค่ะ ก็คือให้เราให้ข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ในช่องว่าง เช่น ข้อแรกอ่ะ Hi my name ชื่อนักเรียนค่ะ and am อายุใช่ไหมคะ years old am from มาจากประเทศอะไร Thailand am เมื่อมาจากประเทศไทยก็ต้องเป็นคนไทยนะคะ My favorite subject is ชื่อวิชาที่ชอบมากคืออะไร เติมลงไป and my favorite sport is และกีฬาที่ชอบมากที่สุดคือกีฬาอะไรนะคะ ตอบมาหนึ่งชนิดนะคะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างของมาเรียนะคะ อ่ะ นี่มาเรีย Hi my name's Maria เห็นไหมคะ ใส่ชื่อลงไป and I'm twelve years old I'm from Athens Greece I'm Greek เขาบอกว่า มาจากกรุงเอเธนประเทศกรีก เป็นชาวกรีกนั่นเองค่ะ My favorite subject is math and my favorite sport is swimming. วิชาที่ชอบมากคือคณิตศาสตร์ และก็กีฬาที่ชอบมากคือการว่ายน้ำนั่นเองค่ะนะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนเติมคำตอบของตัวเองลงไปครบเสร็จแล้วก็มาพูดค่ะนะคะ อัดคลิปการพูด แนะนำตัวเองนะคะจำนวนประโยคเท่านี้ส่งให้ครูรินนะคะอ่าเวลาอัดคลิปอัดคลิปการพูดนะห้ามกางกระดาษอ่านนะคะ นักเรียนจะต้องไปฝึกซ้อมแล้วก็พูดนะคะอ่าโดยที่ไม่มีกระดาษมายืนอ่านนะคะอ่ะโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมทำงานนะคะของตัวเองอ่าท้ายที่สุดนะคะ เราเฉลยแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูได้ทำแบบทดสอบจำนวน สิบ ข้ออ่าเด็กๆเข้าไปทำแบบทดสอบ Grammar วัน บี นะใน Google Form ด้วยนะคะ เก็บ สิบ คะแนนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ บาย